เอ้ย สุดท้ายเป็นไง เอ้ย ทุกคน โอ้โหย เราก็มารวมรางวัลกันอีกทุกคนเด้อ โอ้พระเจ้าอย่างเยอะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น น้องๆ หนูๆ ที่อายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กับสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาพบกับช่องน้องไม่เหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องไม่เหมียวก็มีเกมจะมาแนะนำให้พี่ๆได้ลองเล่นกันนะจ๊ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องไม่เหมียวด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมไก่ชนกันอีกแล้วนะคะ ทุกคน ไปเราก็มาเข้าเกมกันเลยดีกว่า วันนี้เราก็เอางบมา 520 นะจ๊ะ เบ็ดไปที่ 9 ก่อนละกันทุกคน เธอดอกแรกก็จะมาให้แล้วเหรอ โอ้โห เข้าฟรีแล้วเนี่ย ยังไงคะ เข้าฟรีแต่เช้าเลย แล้วก็มา ลุ้นกันทุกคน แตกนอกดีหรือว่าแตกในดีกัน โอ้ยคูณ 2ไป โอ้โห ดอกนี้ยังสวยทุกคน มาอีกคูณ 6แล้ว เอาเรื่องอยู่ว่ะ คุณมาให้เยอะนะ ตอนนี้มาอีก โอ้โหคูณ 8ลุ้นกันอีกทุกคน ยังไงคะพี่ โอ้ยคูณ 10แล้วว่ะเธอลุ้นอีก อุ้ย โอ้โห แตกดีขนาดนี้เลยเหรอ คูณ 14แล้วลุ้นฟรีอีกลุ้น scatter กันอีกทุกคน โอ้ย โอ้โห หน้านี้ยังไง พี่ขา โอ้ย คือเธอเข้าเกมมาก็เข้าฟรีให้แล้วอะ คือจะแตกดีอะไรขนาดนี้วะ แล้วก็มารวมรางวัลกันทุกคน โอ้ย ค่ะพี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้มาได้เลยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์มาตามกันได้เลยนะจ๊ะทุกคน คือแบบแตกดีมากอะ ชอบคุณอะคุณเข้ามาให้เยอะนะ โอ้ย คน ยังไง โอ้ย เกินไปไหมอ่ะเธอจะแตกดีขนาดนี้เลยเหรอ ไปแล้วก็มาเพิ่มเบสไปอีกสัก 30เลยแล้วกันทุกคน แล้วเราก็มาหมุน auto ไปอีก 30 หมุน โอ้ย ยังไง โอ้โหย บ้าไปเปล่าวะ เอ้ย ดอกนี้มาเถอะ เข้าเถอะ โอ้ย ยังไงดอกนี้คูณสองไม่แตกจ้า พี่ๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้มาได้เลยนะคะใต้คลิปใต้คอมเมนต์มาตามกันได้เลยนะจ๊ะเข้าฟรีอีกแล้ว ทำไมถึงเข้าฟรีบ่อยมากอะ เอ้ย บ้าไปหรือเปล่าทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลย เอ้ยคูณ12มาเหล่านี้ยังไง โอ้โหคูณ14แล้วเธอมาอีกเหล่านี้ เออคูณ16แล้ว โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอเธอ ฟรีรอบนี้คือแตกดีมากอะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอะ อีกสอง เอ้ย สุดท้ายเป็นไง เอ้ย ทุกคน โอ้โหย เราก็มารวมรางวัลกันอีกทุกคนเธอ โอ้พระเจ้าอย่างเยอะ โอ้ย เอ้ยยังไงคะ อืม คูณสอง มาอีกเหล่านี้ เอ้ย ทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ โอ้โหย เธอ เกินไปไหมอ่ะ ยังไงคะ โอ้โหย มาดิ มาดิคูณสามไปโอ้ย คูณสี่อีก เธอ จริงเปล่าเนี่ย โอ้ย คูณสองไปคูณสามอีก เอ้ย อุ้ยเธอ <coughs> แต่โคตรดีอะ ยังไงคะดอกนี้ โอ้ยฟรีเข้าอีกแล้ว ฟรีเข้าดีมากอะเธอ โอ้ย เอ้ย ยังไงมาคุณหกแล้ว โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยเธอ ขนาดนี้เลยเหรอ แตกดีทุกดอกอะเธอ บ้าไปหรือเปล่าวะ บ้าไปหรือเปล่าวะเธอ แตกดีทุกดอกเลยอะ โอ้ย ค่ะพี่ๆคนไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องไม่เหมียวทำคลิปใหม่ๆเพิ่มต่อไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปวันนี้น้องก็ขอตัวลาไปใช้ตังก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน